โรงเรียนบ้านผาวังโคกสง่าตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลวังทอง อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำภู เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2506 โดยมีนายเหลื่อมยิ้มแย้มรักษาการในตำแหน่งครูใหญ่ ปัจจุบันบริหารงานโดยนายเทพทิพย์วิชาเงิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านผาวัง โรงเรียนบ้านผาวังโคกสง่ามีโรงเรียนบ้านโคกสง่าเข้ามาเรียนรวม เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมวัย และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 131 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน
วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านผาวังโคกสง่า พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่ชุมชน มีทักษะการเรียนรู้และสร้างสรรค์นวัตกรรมสู่วิถีแห่งอนาคตในศตวรรษที่ 21 ปรัชญาโรงเรียน สุขภาพดี คุณธรรมงาม วิชาการเลิศ สีประจำโรงเรียน สีขาวสีแดง สีขาวหมายถึงความขาวสะอาดบริสุทธิ์ และมีคุณธรรม สีแดงหมายถึงพลังความรักความสามัคคี ความเสียสละและความสำเร็จ
การศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง มีการพัฒนาด้านการเคลื่อนไหว โรงเรียนได้ดำเนินการประเมินการพัฒนาการของนักเรียนอย่างต่อเนื่องทุกปี เช่น การชั่งน้ำหนัก การวัดส่วนสูง การจัดอาหารเสริมนมให้นักเรียนดื่มทุกวัน การจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวตามจังหวะ เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญาการเรียนรู้ความคิดสร้างสรรค์ เช่น กิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียน และโรงเรียนได้ผ่านการประเมินโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับปฐมวัย เด็กมีการพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมด้านอารมณ์และจิตใจให้เด็กโตให้เด็กกล้าแสดงออก ทำให้มีความสุข เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม การร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา รู้จักทิ้งและเก็บขยะให้เป็นที่ภายใต้โครงการ Zero Waste School มาตรฐานที่ 2 การบริหารการจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย โรงเรียนได้กำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจค่านิยมกลยุทธ์และเป้าหมาย เพื่อนำไปสู่การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา และจัดทำแผนปฏิบัติการ เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาให้ดียิ่งขึ้น ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ และการบริหารจัดการโดยยึดหลักธรรมาภิบาล ได้มีการส่งเสริมสนับสนุนกระตุ้นครูให้พัฒนาวิชาชีพของตนเองอย่างสม่ำเสมอ ส่งเสริมการใช้สื่อสารสนเทศโดยมีสื่อมัลติมีเดียและระบบอินเทอร์เน็ต สภาพแวดล้อมภายในและภายนอกห้องเรียนให้มีความปลอดภัย มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมความปลอดภัย มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์เรียนรู้ของเด็กปฐมวัย จัดทำแผนการจัดประสบการณ์ให้สอดคล้องกับการพัฒนาของเด็กตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ใช้กระบวนการเรียนการสอนตามรูปแบบบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และจัดกิจกรรมให้เด็กทุกคนได้รับประสบการณ์ตรงผ่านการเล่นและการลงมือปฏิบัติอย่างมีความสุข ให้เด็กได้เลือกทำกิจกรรมอย่างอิสระตามความต้องการและความสนใจ รวมถึงความสามารถของเด็กโดยผ่านกิจกรรมหลักดังนี้ กิจกรรมเสรี กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเคลื่อนไหว กิจกรรมส่งเสริมประสบการณ์
มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา สถานศึกษาได้จัดการเรียนรู้ผ่านการจัดการเรียนการสอนของครูในห้องเรียน และมีการจัดกิจกรรมต่างๆ อาทิ กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้าน ICT ซึ่งจากการเรียนรู้และการจัดกิจกรรมทำให้ผู้เรียนสามารถประยุกต์ใช้ทั้งความรู้ ทักษะและเจตคติในการพัฒนาการด้านการเรียนรู้ การแก้ปัญหา การปรับตัวให้พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลง และการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา สถานศึกษาได้จัดการเรียนรู้ภายในห้องเรียน แหล่งเรียนรู้ต่างๆ และจัดให้มีการจัดกิจกรรม ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตรงตามหลักสูตรสถานศึกษา เป็นไปตามเป้าหมายของสถานศึกษา มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการเปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาการจัดการศึกษา มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนปฏิบัติการ ผู้บริหารมีกระบวนการการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล มีการพัฒนาวิชาชีพผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการใช้สื่อและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ทั้งนี้สถานศึกษายังมีการจัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนให้มีความสะอาดร่มรื่น เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน มีสวัสดิการโภชนาการที่ดี มีการซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัยด้านภัยพิบัติร่วมกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับผู้ปกครอง เพื่อพัฒนาคุณภาพทางการเรียนรู้และพฤติกรรมของผู้เรียน พร้อมทั้งสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองชุมชนและหน่วยงานภายนอก มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ สถานศึกษาได้มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการวัดและประเมินผลอย่างหลากหลาย มีการประเมินผลการใช้หลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้จากผู้ที่เกี่ยวข้อง รวมถึงมีการจัดทำหลักสูตรให้เป็นปัจจุบัน จัดกิจกรรมบูรณาการส่งเสริมเจตคติที่ดีตามความต้องการและความถนัดของผู้เรียน รวมถึงจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ศึกษาหาความรู้ ค้นคว้าและสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสมตามวัยของผู้เรียน
โรงเรียนบ้านผาวัง บ้านโคกสง่า จะมุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา ให้เป็นคนดี คนเก่ง คนมีความสุข สามารถก้าวมั่นทันโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในศตวรรษที่ 21 ได้